นี่นะครับ วันนี้ จะมาลองไข่จิ้งหรีดนะครับ วันนี้ ได้เวลาแล้ว ได้เวลาลองไข่มันแล้วครับ ก่อนที่จะลองไข่มันก็ต้องให้มันกิน ฟักทองหรือว่าใบเตยนะครับ ให้มันกิน ก่อนที่เราจะจับมันก็เวลาเราทอดมันจะหอมครับ เวลาเราไปทอดนะ อืม ลองก็เอา ขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวชุบน้ำให้มันชุ่มๆ ชุบน้ำให้มันชุ่มๆนะครับ ให้มันหมาด แล้วก็ เอามา ใส่ถาด ใส่ถาดแล้วก็ รองไว้นะครับ ประมาณหกชั่วโมง ถึงแปดชั่วโมงนะครับ แล้วก็ค่อยเก็บ หรือว่าคืนหนึ่งก็ได้ครับ ประมาณคืนหนึ่ง กะว่าจะลองประมาณคืนหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็จะจับ นี่คอกละ สองถาดพอนะครับ ปกติผมจะใส่ถาดเดียวเลย นี่ถาดมันเยอะก็เลย ใส่สองไปเลย นี่ครับ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมานะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นสดิ้งนะครับ สดิ้งจะช้าหน่อยนะครับ สดิ้ง สดิ้งมันน่าจะอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ เพราะว่าติดปีกยังไม่หมดเลย แต่จิ้งหรีดมันเร็วนะครับ จิ้งหรีด จิ้งหรีดมันอายุมันจะเร็วกว่าสดิ้ง ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว รอชมไข่ว่ามันจะเยอะแค่ไหนรอบนี้